อันนี้อาจจะเห็นว่าแปลกแต่จริงๆเล่นมาตั้งนานแล้วครับมีมาตั้งแต่ปี
เอ้าแล้วพ่อจะถ่ายรูปทำไมแล้ว
แล้วกล้าโหลดของพ่อ
พันแปดร้อยเก้าสิบสามนู่นนะครับ
เมื่อวานอะ
มีชิงแชมป์โลกมาตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า
ห้าสิบสองครั้งอะโหลดเสียตังค์หมดเลยอะแล้วกล้าทำได้ยังไง
เล่นในยุโรปนะครับอย่างออสเตรเลียเบลเยียมเช็กฝรั่งเศสเยอรมันเดนมาร์ก
วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะ
มีเป็นร้อยปี เออผมไปเช็คข้อมูลมา
ต้นกล้า
ปีก่อนเนี่ยสองพันสิบสอง
ไม่ต้องลบเลยไม่ต้องมาสำนึกผิด
เขามีชิงแชมป์โลกที่มาเลเซีย
ยังไงแล้วโหลดไปทำไม
เหรอฮะ มีทีมแบงคอกไปแข่งด้วยได้ที่เก้านะครับ
ฮะ โหลดอะไรมามั่ง
ได้ที่เก้า
ไหนบอกพ่อดิ
คือจักรยานเป็นจักรยานแบบ ไม่มีเบรก
ฮะ
ยังไม่มีเบรก ใช้การทรงตัวและการ
ต้นกล้า
จักรยานให้ประหนึ่งอวัยวะ
ว่ายังไง
ทีมมันมีสองคนฮะภาษาไทย โอ้ยมากกว่านี้ไม่ได้ฮะคุณเอกราช
กล้าโหลดอะไรมามั่ง
เอาละฮะ ช่วงหน้ากลับมาวันนี้พิเศษจริงๆคุณเอกราชมีใครมา
ฮะ
ผมรู้จักวันนี้รอสั้นมาครับ
แล้วรู้ไหมว่าตังในบัญชีพ่อหมดอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาเล่นสดๆในรายการเรื่องเล่าเช้านี้พูดเลย
ฮะ กล้าโหลดตังจนตังพ่อในบัญชีหายไปหมดเลยอ่ะ
สนับสนุนโดย
แล้วทำไงวันนี้เอาตังที่ไหนกินข้าว
สายการบินนกแอร์
ฮะ
ชุดเครื่องนอนทิวลิป
กินข้าวไหมวันนี้ เอายังไง ไหนบอกพ่อดิ ไม่ต้องกระดิกขาอย่าเนียน เอายังไง ฮะ พูดสิ ไม่ต้องหน้ามึนเลย ฮะ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน
เอายังไงเอาไงกินข้าวไหมวันนี้
หน้าที่ของคนขับรถ
ฮะ
จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย
ตอบพ่อสิ จะกินข้าวไหมวันนี้ ฮะ
มาช่วยกัน
แล้วตังค์ที่ไหนกิน
ลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ตังก้ามีป่ะ
เชื่อไหม
ตังก้าอยู่ไหน
เมื่อก่อนพวกเราก็เป็นแบบเนี้ย
เคยคิดว่าดีแล้วแต่เราก็ดีขึ้นอีก
ฮะ พูดดังๆตังก้าอยู่ไหน
สุขภาพดี
ฮะ
การได้ในหกสัปดาห์
พูดดังๆหืม อยู่ไหน อยู่บ้านไหน อยู่บ้านยายอ้วนมีแต่เหรียญนะนะ แล้วพอกินข้าวไหม
โอ้
ไม่ต้องกินข้าววันนี้โอเคป่ะ
ยิ่งร้อนแรง ยิ่งเร้าใจ
ทำโทษหรือให้พ่อตี
ยิ่งล้ำหน้า
ตีได้ไหม
ท้าทาย
ฮะ ผิดไหมเนี่ย ผิดไหมครับ แล้วจะโหลดอะไรอีกไหม แน่ใจ พ่อกระทืบเลยนะ
The Unbeatable Honda Click ร้อย
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ใหม่ ภาคภูมิใจของคนไทย การบ้านรายงานก็มีต้องทำ